ไงครับเซียนบ่อนี่เซียนบ่อปลาเล็กเลยนะครับเนี่ยหลิวเทพ เทพประจำบ่อครับ
สวัสดีครับชื่อภูครับ
กินอะไรเนี่ยมันกินอะไร
อาหารเม็ดครับ
อ๋ออันนี้เราต้องแช่น้ำไหม
ใช้น้ำนิดนึงครับ
อ๋อ
หรือเราจะผสมหัวเชื้ออย่างนี้ก็ได้ แต่มันจะสีม่วง
ทับทิมเหรอกินเหรอ
กินครับ
นี่เห็นไหม โอ้โห
อุ้ยโดนแล้วเป็นไง
เป็นไงเป็นไงเทพไหมล่ะ
มันต้องอย่างนี้
เออโอ้ <laughs> ตกน้ำนะ
โอ้โห นี่ตกเล่นมันตกเอาจริงเนี่ย
ตกเล่นนะเนี่ย
โอ้โหเป็นไง
โอ้
วันนี้มีออเดอร์ครับ
อ๋อออเดอร์ปลาทับทิม
เห็นเลย
ตกกันเห็นเห็นนะเห็นไหมเห็นเห็นครับเห็นเห็น
โอ้โห
โอ้โห ผมเนี่ยกลัวแล้วกลัวน้องเขาตกน้ำ
โอ้โห
โอ้โหแจ๋วอ่ะ
มาเราลุยงานเรา
แจ๋วเลยแจ๋วเลยเราจะมาทดสอบ เหยื่อกันเช่นเคยครับที่บ่อปลาเล็กนะครับ สวัสดีครับ Fishing Country ครับผม ปลาแรดก็เช่นเคยครับมันก็จะอยู่แถวแถวผักตบนี่แหละ นะครับเพราะปลาแรดมันเป็นปลาขี้อายนะครับปลาไม่ค่อย กระตุกกระตากมากไม่ค่อยสุงสิงกับใคร นะครับเบ็ดจิ๋วครับเบ็ดจิ๋วของผม คันนี้เพราะว่า ซุ้มปลาเล็ก คือนั่งสบายนะครับแต่มันติดหลังคาไง เวลาคันยาวเราวัดแล้วมันบอกว่ามันพลาดคันจะหัก ก็เป็นคัน สไลด์นะครับ ซื้อจากใน Lazada นะครับ ลอกเบอร์800นะครับ ของซิก้า อันนี้ลูกปืน4ตลับเลยนะครับนี่ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับเหยื่อ มี อาหารเม็ด แช่น้ำพออืด ขนมปังนะครับ นะอินทผลัมมี ลำไย มังคุด
ละมุดเลย
ละมุดไม่มี <laughs> กุ้งดูดิว่ามันจะ ได้ไหม นั่นไงนั่นไงนั่นไงมาแล้วนั่นไงนั่นไง ทำกินเยอะเลยนะ เอามาแล้วตัวแรก <laughs> เอ้ามันดิน <laughs> อะไรวะ
ไม่ต้องรอนานเลย ไปลองเทสดูก่อน ดูทุ่นนี่มันจะเป็นยังไง
เรียบร้อยครับโอ้ยทับทิมตัวแรกแล้ว โอ้ โคตรใจเลย โอ้
เหยื่อสวาปามนะสวาปามของเขา ของไม้แตกเราไม่มา
ไม่แตกเราของหมดสต็อกครับ
ช่วงนี้
โอ้
ยอดขายพุ่งกระฉูด
ตัวเล็กเราผลิตไม่ทันครับตรงนี้ ไปละ เช็คกู มา โอ้ยนึกว่าไฟทับทิม ก็เห็นมาอยู่นะเป็นเต็ม
ปลานิล
ปลานิลจากงั้น โอ้ วันนี้ นางอยากตกนะฮะ
นี่คือเหยื่ออะไรนะ โอ้โหอะไรเนี่ยกินลึกด้วย สวัสดีครับ
จำได้
ปลาแล้วปลานิล อะไรวะ เอา
โอ้โหตัวแรก กินลึกมากครับแล้วเราก็คงจะต้อง
แค่นี้เหรอ
ชั่งครับ นะ
เราเข้าไปลึกนิดนึง
กินลึกจริง
นั่นแหละ เอาแล้วไปแล้วฝุ่นเพิ่นไปดูละเอา เอาสีส้มไหมเอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อะไรครับมีปลานิล
เอาสักตัวแค่นี้น่ะ
เราสามแต้มโอ้โหปลาทับทิมมันครับเว้ย
ตัวใหญ่มาก
ได้ปลาทับทิมอยู่
ว้า
2 นิ้วได้ไหม
ออกเองอี ตัวขนาด2 นิ้วนะ
เหยื่ออะไรได้ปลานิลเนี่ย
โอ้โห
หัวอาหารเหรอ
อย่าหันเม็ดครับเซียนบ่อปลาขึ้นไม่ได้ครับตอนนี้ ดูเซียนบ่อหน่อย ตัวอะไรครับ โอ้ ดุกยักษ์ โอ้โห ดุกยักษ์ครับดุกยักษ์โอ้โห โอ้โหตัวใหญ่จริง
เอาเนี่ย
เห็นไหม เอาขอกลืนมั้เนี่ย
เอาไหมเอา
ไม่เอา
ออกได้
ไม่เอาใหญ่ไปกลืนนะเนี่ยมันกลืนเบ็ดนะ
ไม่คืน
จริงอ่ะ
ขอบปาก
นี่ เอาจัดเอาออกเลยออกได้ไหม
ไม่เอาหรอ
ไม่เอาครับ เอาปลาทับทิมตัวใหญ่ๆหน่อยถ้าตัวใหญ่สุดมีไหมทับทิม
เขาได้กันไป
ใหญ่สุดตัวเท่าไหร่
ไม่รู้นะ3 โล 4 โล
อุ้ยทับทิมนะ
เอ้ย2-3 โล
เหรอ
2 โล
นั่น ตัวนี้อ้วนตับเลยนะครับปลาดุกตัวนี้
เต็มมือ
อันนี้เขาเรียกดุกอะไร
รัสเซียเอ๊ะดุกอุ้ย
ดุกอุย รัสเซียมันลายเนาะ
รัสเซียไม่มี
มีปลาคังไหม
กดข้างเลย
บ่อนี้มีไหม
ไม่รู้นะ
ปลากดไม่มีนะ เอาไงอ่ะมาเดี๋ยวพี่คีบมา
ที่ช่วยตักไม้นะ
มาเอาคีบมาเอาง้างปากเลย โอ้โห ใช้บิ๊กเลยครับบิ๊กบิ๊กเลย บิ๊กอุยครับบิ๊กอุย ปล่อยครับ สนุกสนานไป เอาละ มา โอ้ตอนนี้สีสวยๆมากเลยสีส้ม ส้มปี๊ดเลย
อืม
ตัวเล็กตัวเดิมอีกแล้ว
ตัวใหญ่กว่านี้ไม่มีอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วของเฮีย
เอาแล้วแล้วต่อแล้วต่อแล้วตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
เราใช้อาหารเม็ดก็ปลานิลนะส่วนใหญ่
แต้มไปก่อนครับ
นี่ครับตอนนี้มากับมังคุดนะครับ เราจะไปล่อปลาแรดนะครับ ดูว่าจะได้ตัวไหมครับกับ มังคุดครับผมมาลองดูครับ มังคุดนะ
สินคอหนึ่งเคย อ๋อปลาไม่กินซะละ
คือผมว่ามันกินช้ามากเลยนะครับมังคุด
เหยื่อกุ้งที่ติดเนี่ยครับเหลือๆเนี่ยลองดู
อันนี้มังคุดกินช้ามาก เงียบ เงียบกิ๊บ
อันนี้เอาอย่างแข็งเลย
กุ้ งเงียบกิ๊บ ต่อไปสลับมาเป็น กุ้งขาวครับ กุ้งครับ
ได้ แต้มที่ 7
เงียบ เงียบกิ๊บ
อันนี้เอาอย่างแข็ง
กุ้ งเงียบกิ๊บ
ลายผู้ชายใส่ครับ
ทดสอบโดย Fishing Line ครับ เงียบเลยครับเงียบเหงาเลยครับตอนนี้ อันนี้เป็นทุ่นของ Fishing Line นะครับ
ติดใจเลยทุนนี้
ไปแล้ว
ปลาดุก โอ้ย แต่อ้อปลานินโอ้ได้ปลานินนะครับ
ปลานิล เป็น ลำไยครับต่อไปมันเป็นลำไย หรือว่ามันเหม็นขี้ปากเขาไม่กิน อันนี้ก็ที่เหลือก็กินใช่
โอ้ยกินซะ
แม่นมาก ตอนนี้เราใส่เหยื่อทุ่นใส่เหยื่อลำไยไปนะครับ คือมีตัวต้องกินนะครับมีตัวต้องกิน แต่ไม่รู้กินหรือเปล่า
เล่นแม่งเลย เตอร์นะ
ไปลูก
อุ้ย
อู
ไอ้อ้ย่างเนี่ย
ไม่ทัน โอ้ my god พี่น้อง โอ้ ปลาแรดแน่นอนอย่างเงี้ยอาการอย่างเงี้ย
วูบเลยใช่ไหม
วูบไปอย่างเงี้ยโอ้โห มัวแต่ดูเซียนบ่อเชงเลย
ใครจะตกไปปลาลิเกเตอร์มา
มา
แข่งกัน
ขออีกทีครับลำไย หลังจาก ปลามันลากลำไยไปทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็น ลองอินทผลัม
เราดูแล้ว เดี๋ยวดู
นี่ครับ อินทผลัม
ไอ้หย่อนขาไปนี่ alligator มันงับขาป่ะเนี่ย มันจะกระโดดงับขาป่ะ alligator
เขาเอานั่นน่ะเอามีดเลาะ
เอาขาจุ่มน้ำได้ป่ะ มัน จะงับขาไหม ไม่งับหรอกจริงอ่ะ อ๋อ
อ่ะมาลุ้นกันครับ
กินนะ
ใช้เวลารอมาอีกประมาณ เกือบ 10 นาทีครับ
406.6
อินทผลัมก็ จบข่าวครับ ไม่กิน เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น ขนมปังเลยแล้วกันครับ ต่อไปขนมปังแล้วครับ เอาดู ว่าหมานไม่หมาน โอ้โหมาคันเบ็ดงอเลย อะไรเอ่ย
ได้ปลาอะไร
ว้าว
โอ้ปลาดุกยักษ์
เซ็งเลย
โอ้ยมีปลาขึ้นตรงทุ่นแชมป์ด้วยอ่ะ โอ้ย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 เราจะชิงแชมป์ได้ไหมเนาะ
เป็นปลาดุก
เปลี่ยนไปเรื่อยพี่เปลี่ยนไม่ทันเลย
ไม่ได้ อะไร
alligator
ไปครับ
ปลาแรด
แรดครับ
เอาแรดมาจนได้
โอ้มาแล้วครับแรด
เอาละครับนักล่าปลาแรดนะครับ
โอ้มาแล้วแรดครับตัวแรกครับ แต้มแรก
ใจดีนะครับ
ไปดี
โอ้โห
โอ้โห
ลึกด้วย
สวยสวยสวย
ใช้ได้เลย ใช้เหมือนครั้งที่แล้วเลย
อะไรอ่ะ นี่
กินลึกครับกินลึกครับโอ้โหแรดครับตัวแรกครับ
ลายคนนะครับ ได้ปลาแรดตัวนะครับ
โอ้โหเอาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้ครับนี่เล็กไปหน่อย โอ้โห
ต้องตัดใช่ไหมครับ
ตัดครับตัด กลืนไปแล้ว
เอาอะไร
อ่ะมาดูครับ
พูดหน่อย
บ่อป้าเล็กนะครับ
เอาอะไรนะ
พูดหน่อย
โอ้โหกะเพรา
มีแค่นี้
จะได้กี่ดาวนะครับกะเพราไก่ไข่ดาว
แล้วก็เป็นทุ่นเล็ก
คือ สีสันน่ากินนะ
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
น่ากินครับน่ากิน นี่ก็อยู่ที่ข้าวแล้วก็ความอร่อยแล้วนะครับ มาชิมกะเพราไก่กันครับ คำแรกเลยครับใหญ่ ไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะครับ คือขนาดของไก่ก็ให้ไปสี่ดาว ชิ้นใหญ่มาก
ตอนนี้เราดูรสชาติ
นี่ครับ
เดี๋ยวเราพักกินข้าวบ้าง ระวัง
ข้าวนุ่มดีครับ
เราไปก่อนแล้วนะ
ข้าวหอมครับ
ขอโทษเดี๋ยวไปตรงนี้ โอ้ แบตหมด
ไข่ดาวก็ทอดได้สุกพอประมาณครับไม่สุกมากอร่อยดี กะเพราได้อยู่ครับ
เราลุ้นกันนะครับก็คือ
ไก่ก็ไก่ล้วนๆนะครับ
นักล่าปลาโป้นะเป็นแชมป์ประจำบ่อป้าเล็กนะครับจาก
ไม่เผ็ดเท่าไหร่ เอาไหมลองครับ
ฟิชชิ่งไลน์ครับคุณ
ทอดบัตร ทอดบัตร
อะไรนะ
ทอดบัตร ทอดบัตร
ปากนะปล่อยมัน
คนอื่นเขาก็ลุ้นกันจังครับเราก็กินของเราไปก่อน
เขาได้ปลาหมึกคลองแชมป์
โอเคครับก็ถือว่า อร่อยนะครับอร่อย ว่าข้าวอร่อยด้วย แต่สำหรับรสชาติกะเพราก็โอเคนะครับใช้ได้ ข้าวความชอบส่วนตัวก็ให้ไป4.5นะครับ4.5
เข้าบ่ายสอง
ตักตัวที่มา
กะเพราพร้อมข้าวนะครับมื้อนี้ก็4 ดาวนะครับ4 ดาว
ขอหมายถึงมั่งนะ
เปคู
จะได้ปลาแรดดู
แล้ว ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อแล้ว ต้องอยู่ในแก๊งนี้ ใช่เปล่า
ได้เลย เอาแก๊งอะไรดีแก๊งชายสายงัดอ่ะ
ได้ ผมจะกดให้ยับเลยอ่ะ โอ้ยฟังทั้งคืน
คอมเมนต์ด้วยนะ กดแล้วคอมเมนต์ให้ด้วย
ผู้ชายซ้ายงัดแล้วเลยแก๊ง ขอวัดปลาแรดตรงนี้บ้างสิ ตรงเนี้ย
ขอบอกอ่ะเขาไม่อยู่ลูกค้า
อะไรนะ
เขาไม่อยู่ลูกค้า
ใครบอก
เขาไม่อยู่
ตอนไหน
เขามาอยู่ลูกค้าไง
มาตกปลาสนุกสนุก ปลาอะไร
มีแต่ปลาไปคู ปลาไปคูแย่งกินหมด ปลาตะกะ
ไปตรงนี้
มันลอยไม่เหรอ
ปลามันลอย
ไม่หมายน้ำทุกขาย
แรดไหมนะ
เอาแหละ
<laughs> เพี้ยนครับโอ้โห
เปลี่ยนตัวใหญ่เอา ยังไม่ถึง2 โลหรอกมั้ง
ชวนพี่โจว่าตกได้ใหญ่เลย
นะ ขอไม้นี้
มันกินน้ำเลยเหรอ
พระ
เอาลูกไหม
ไม่เป็นไร
มีโกโก้แล้ว
ตะเพียนครับ ไซส์สวย
ที่ปลาดุกก็ โอ้โหปี๊ดปี๊ดเลย
ดูวางไข่ ดูสมพันธ์
บีบมันแรงเกิน
ปิ๊บปิ๊บ
เยี่ยวแตกเลย
หมายนี้กับเหยื่อตกปลาแรดนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ มังคุดนะครับ ลำไย
มาเฟืองมาไฟ
<laughs> อินทผลัม <laughs> กุ้งนะครับแต่ปลาแรด ที่บ่อป้าเล็กก็เลือกที่จะกิน ขนมปังนะครับก็จบที่ขนมปัง ก็ได้มา1แต้มครับไซส์สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวกะว่าจะใส่ออกกลับบ้านไปเลี้ยง
ตาย
กลืนลึกครับผม กลืนลงคอไปเลย
ต้องตัด
เอาไว้มีโอกาสหน้านะครับค่อยมาแก้มือกันใหม่อีกครั้งนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดตามและกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกับ Fishing Country ครับผม แล้วก็น้องใหม่ของเรานะเดี๋ยวนักล่าปลากระโห้ กันเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากได้ปลากระโห้นะครับ ใช้ขนมปังครับปังป่นครับใส่ใบเตยครับ ปั้นแล้วก็แบบบึงสำราญครับ ตีทุ่นกระสีครับแบบทุ่นจรวดก็ได้ครับตีไปติดต้นไม้ใส่ตายนะครับ ครับแค่นี้ครับ
ได้ตัวแน่นอน
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยฟังไว้ฟังไว้
เทคนิคนะครับ
น้องเขาก็จะอยู่บ่อนี้ก็เสาร์นะครับเสาร์อาทิตย์อยู่ไหม
ปิดทุกวันพุธนะครับ
<laughs> ปิดบ่อนี้หยุดทุกวันพุธนะครับ มาเจอได้นะเจอเซียนที่นี่ได้ นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ